เสด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2498 ณ ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ซึ่งคุณยายตุ้มนะคะก็มีชื่อเดิมว่าคุณยายตุ้มจันทนิต ท่านมีอายุ 102 ปี ไปรอรับเสด็จพร้อมกับมือถือดอกบัวสายสีชมพูจำนวน 3 ดอก ตั้งแต่เช้าจนบ่าย แสงแดดแผดเผาจนดอกบัวสายในมือนั้นเหี่ยวโรยนะคะ แต่ว่าหัวใจของความจงรักภักดีของหญิงชรายังคงเบิกบาน เมื่อในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จมาถึงก็ตรงมาที่คุณยาย คุณยายได้ยกดอกบัวสายอันโรยราสามดอกนั้นขึ้นเหนือศีรษะ แสดงความจงรักภักดีอย่างสุดซึ้ง ในหลวงทรงก้มตัวจนชิดศีรษะของคุณยาย ยื่นพระหัตถ์แตะมือกล้านค้ำของคุณยายอย่างนุ่มนวล ไม่มีใครร่วงรู้ว่าพระองค์ท่านนั้นได้กระซิบคำใดกับคุณยายนะคะ หลังจากนั้นพระองค์ท่านเสด็จกลับพระราชวังต่อมาไม่นานก็ได้ส่งภาพการรับเสด็จของคุณ